จะบอกว่าอนาคตการเมืองของเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำมหานครฉงชิ่งที่ชื่อ โป๋ซีไหล ดับวูบแล้วก็คงได้ เป็นการไต่เต้าอย่างมีสีสันและ ยังไม่ทันขึ้นถึงสูงสุดคือขึ้นไปเป็นหนึ่งในเก้าของกรมการเมืองระดับสูงสุดเนี่ยก็ตกลงมา เพราะว่าลูกน้องเก่าซึ่งเคยเป็นหัวหน้าตำรวจที่ฉงชิ่งนั้นเกิดมีเรื่องอื้อฉาว ถูกจับได้ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องค้ายาเสพติดเรื่องที่ไม่ชอบธรรมด้วยกฎหมาย ฉะนั้นตัวเขาเองในฐานะเป็นเบอร์หนึ่งของรัฐฉงชิ่งเนี่ยและมีวิธีการบริหารที่ค่อนกลับไปทางเหมาเจ๋อตุงที่เรียกว่าซ้ายใหม่ ก็เป็นประเด็นเพราะว่าถูกปลด ถูกปลดเฉยๆไม่พอครับนายกรัฐมนตรีหวนเจียเป่าก็ออกมาตำหนิติเตียน และที่สำคัญกว่านั้นคือสีจิ้นผิงเนี่ยรองประธานาธิบดีซึ่งปลายปีนี้จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยครับว่าคนที่เป็นแกนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์นั้นจะต้องรู้จักถ่อมตน จะต้องไม่พยายามที่จะสร้างความนิยมให้กับตนเองด้วยวิธีการต่างๆที่แปลก แปลกในที่นี้หมายถึงว่าย้อนกลับไป ปลุกระดมให้ประชาชนในมณฑลฉงชิ่งเนี่ยร้องเพลงเชิดชูเหมาเจ๋อตุง และมองว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมสมัยเหมาเจ๋อตุงนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พูดง่ายๆก็คือว่า จับเอาเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นจุดขายให้กับตัวเอง ขณะที่ผู้นำในปักกิ่งไม่ว่าจะเป็นนายกเวินเจียเป่าหรือว่า ท่านรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็มองว่า สิ่งที่ โป๋ซีหลายทำนั้น เป็นการสร้างความนิยมให้กับตัวเองโดยไม่เข้าใจว่ากำลังสร้างปัญหาให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ในภาพรวมเดิมทีนั้นโป๋ซีหลายนี่ทำท่าจะดิ่งขึ้นมาเป็นหนึ่งในเก้าสุดยอดผู้นำแล้วนะครับ ในการ เลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้เนี่ย ก็ทำท่าว่าเขาจะขึ้นมาเป็น หนึ่งใน แนวหน้าที่จะมีอิทธิพลสูงสุดทางการเมืองของจีนแต่ว่าพอไปเจอเรื่องอื้อฉาวพอไปเจอวิธีการบริหาร แบบที่ต้องการจะสร้าง บูชาบุคคล แบบเหมาเจ๋อตุงกลับมา ก็ต้องเรียกว่า ทันทีทันใดนั้นก็เจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึงครับคาดไม่ถึงว่าในระดับนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นจะมีการต่อสู้และมีการช่วงชิงกันได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีเรื่องความขัดแย้งอย่างนี้ ถึงจะมีก็จะปิดบังพอสมควรซ่อนเอาไว้ข้างหลังแต่คราวนี้เนื่องจากบุคลิกของ เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ฉงชิ่งคนนี้เนี่ยโดดเด่นมาก จะเรียกว่ากลางมากก็ได้ เพราะกลางขนาดนี้แล้วพลาด คราวนี้ จมหายไปเลยครับ สงสัยจะโผล่ยากจริงๆ